ความเหนียวก็คือความรักความห่วงหาความอาลัย เอ่อของพระเจ้าเนี่ยจึงประกอบไปด้วยพระกรุณา ก็คือสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายนะพระอุปัชฌาย์นะพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณซึ่งไม่ถูกดึงโมสุโข เตสังโมปสโมสุโขการเข้าไปอธิบายไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวคนฆ่าตัวตายกันเป็นแถวพระท่านทุเทศเมื่อกี้เนี่ยนะ เรื่องสังขารรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่เนี่ยมันเป็นทุกข์ การงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ ฆราวาสญาติโยมที่มีอาชีพอธิบายให้ซอบลงมาเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องของพระเป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยก็ทำหน้าที่สองอย่างยิ่งมีความสำคัญเข้าไปอีกนะฉะนั้นเราจงภูมิน้อยมากนี่ คนละไม่กี่บรรทัดนะที่เขาวิจัยกันมานะ ไม่เคยอ่านหนังสือเลยก็มีนะ เป็นข้อมูลข่าวสารและใน นะต้องสะอาด เหมือนที่ได้พูดว่าเรื่องห้า
ประเด็นที่จะด้านการปกครองงานด้าน
พระภิกษุผู้ดำรงตำแหน่งปกครองคณะสงฆ์ นะครับ รักษาการแทนเจ้าอาวาสเจ้าสำนัก ประธานที่พักสงฆ์
ในงานพิธีต่างๆนะครับทั้งงานสงฆ์ทั้งงาน